ตื้อๆ หนาวพร้อม หนาวคัก หิมะเริ่มมาพี่น้อง หิมะเริ่มสิมาแล้ว ย่างไปบริษัทพี่น้อง ลงรถมาเลย ย่างไปบริษัท มีเวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีแหละพี่น้อง เพราะว่าอันป้ายรถบัสบ่ได้ติดกับบริษัทปานใดพี่น้อง เอ้า สู้ๆ พี่น้องจ้า ผู้ใดท้ออยู่กะสู้เด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง พายกระเป๋าอันอาหารพี่น้อง <laughs> หนัก หนักว่าที่นี่ อู้ บริษัทอยู่ทางหน้าพุ้น ดันโน้นบัดอ่ะ เออ พุ้นบริษัทพี่น้อง เออ เบิ่งพี่น้องไปพายกระเป๋าอันอาหาร ย่างดันโน้น ว่าสิเห็น พุ้นบริษัทอยู่ทางพุ้น อันนี้ทางด่วนพี่น้อง เออ โอ้ มันดันโน้น มันเลยเมื่อยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะชีวิตคน ปั่นจักรยานก็อันเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทางด่วน อู้ บริษัทเขียวๆ พุ้น ไปบ่ไกลแต่ว่ามันอ้อมซื่อๆ เอ้ย กระเป๋าอาหารที่มาเลี้ยงอันหมู่ อันกับผู้จัดการ หัวหน้า อันบรรจุงานฉันสิเลี้ยงอาหารเธอเด้อ ว่าซั่น เขาเจ้าก็ซอยเนาะ ก็ดีใจอยู่เด้ อ้ายเขาถูกหวยรวยเบอร์พุ้นเด้พี่น้อง ต่างประเทศที่ได้ เขาได้บรรจุงานนะพี่น้อง เอาพี่น้อง อันมันเสียงดัง เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ เช้ากว่าหมู่พี่น้อง มาเอาหัวหน้า ฟ้าวเอาอาหารมาใส่อันนี้ไว้นะ เฮ็ดอาหารเลี้ยงเพิ่น ฮอดอันแล้วก็ อยู่นี่อันเพิ่นอันสิบ่มีอันแม่บ้านหรือว่าอันทำความสะอาด เพิ่นสิจ้างแบบว่าพนักงานอันแบบพนักงานที่ว่าเขาเจ้ารับทำความสะอาดอันนี้มาเลย แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิซอยเหลือกัน เวลาห้องคงห้องครัว เก็บกงเก็บแอว ล้างพี่น้องอยู่นี่นะ อันมันก็แล้วแต่บางบริษัท บางบริษัทเขาก็มีพนักงานประจำ แต่อยู่นี่แบบว่าเป็นเฮ็ดงานแบบ 50 กว่าคน แต่ว่าซอยกันแบบว่าดูแลทำความสะอาด เก็บถ้วย เก็บบ่วง เก็บหยังลงเครื่อง เครื่องนี่แบบว่าดูแลกัน กันเอาจั่งซี้แหมพี่น้อง แบบว่าบ่แม่นว่าขนาดผู้จัดการเจ้าของบริษัทเพิ่นก็เฮ็ดพี่น้อง มันแล้วแต่ระบบงานแต่ละคอกแต่ละคนพี่น้อง แล้วเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้อง จั่งว่ากันใหม่พี่น้องจ๋า พี่น้องผู้เลิกงานแล้วย่าง <laughs> บริษัททางหลัง ฝนตกข่อยบ่รู้ซ้ำว่า ฝนมันสิตกพี่น้องเพราะเบิ่งในโทรศัพท์แบบว่าสภาพอากาศนะแหม ว่า nice weather ว่าซั่นประทานนี่แล้วฝนตกดีนะฝนตกบ่ห้ามข้อยก็บ่ได้เตรียมชุดเตรียมหยังมา โอ้ยพี่น้องหนาวบาดนี้ ต่างประเทศถ้าฝนตกแล้วมันสิหนาวเย็นพี่น้อง เพราะว่า มันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาฝนตกแล้วอบอ้าว ฝนตกแล้วอันนี้ ข่อยเลยสิฟ้าวย่างเนี่ยฝนมาเปียกสิเปียกเบิดพี่น้อง ก็เลยมา เดี๋ยว ปั่นจักรยานมาซื้อกับข้าวพี่น้อง ก็บ่ไกลจาก บ้านปานใดประหยัดน้ำมันพี่น้องเว้าซื่อซะแล้วก็ปืดปืดน้ำมัน เติมมัน เต็มถังก็ คิดเป็นเงินไทยก็หลายบาทพี่น้อง คือว่าล่ะต้นทุนของคนมันมาแบบนี้เนาะพี่น้องเฮา ก็คิดหาเอาว่าจั่งใดเฮาจัดการชีวิตเฮาเฮาสิ มีกงมีเก็บ หรือว่าอันใดที่พอประหยัดได้ ก็ประหยัดเนาะพี่น้องบ่แม่นว่า โอ้ย ยอมรับว่า เงินนี่ เบิ่งพี่น้อง มันว่ามันอันนี้ ใบไม้มันร่วงเบิดขี่มาห้างเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย นู่นก็ห้างพู้นห้างสรรพสินค้า ขึ้นรถเบอร์1ถึงหน้าห้างปึ๊บ มีแต่ห้าง สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ เลิกงานไป ห้างไปซื้อเนื้อบดหมูบดมาพี่น้อง สิมาแพ็คไว้ นี่พี่น้อง สิแพ็คแช่แข็งไว้เพราะว่า ถ้ายามสิกินจั่งซี้เอาจั่งเอาออกมานะพี่น้องเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง แพ็คไว้แช่ช่องฟรีซไว้ก็ แบบเป็นถุงเป็นถุงแล้วแต่เราอันนี้สิแบ่งแบบว่า แบ่งไว้ให้เจ้าของยามสิลาบหมูผัดกะเพราอิหยังไปจั่งซี้แล้วแต่เราสิเฮ็ดต้มจงต้มจืดเฮ็ดผู้เดียวอันนี้ไว้ แฟนเพิ่นก็ไปซื้อเนื้อ บด หมูบดมา คือกัน แต่ว่าส่วนมากแฟนเพิ่นสิไปซื้ออาหารมาพี่น้อง ซื้ออาหารมาตุนไว้เพราะว่ามันเข้า ไอ้ หน้าหนาวมันเมื่อยเด้เวลาไป อิหยังเกาะเขาเอิ้น ไปหาซื้อของมันเย็นพี่น้อง อากาศเย็น อากาศเย็นมากแล้วก็ ส่วนมากฝรั่งเพิ่นก็ ซื้อสิเป็นซื้อพวก ขนมปังเขาเจ้าก็แช่แข็งไว้เด้พี่น้องเว้าซื่อๆซะ แช่แข็งไว้คือกันพวกชีสพวกหยังจั่งซี้เขาเจ้าบอกนะ เอามา แช่ไว้ในช่องฟรีซ เวลาสิกินก็จั่งเอาออกมาก่อน
For some reason
แล้วแต่
kept falling.
อันนี้เฮ็ดประจำอยู่ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนพี่น้อง เฮ็ดเป็นแพ็ค แพ็คแล้วคิดว่าเจ้าของคิดว่าเจ้าของ คิดว่ากินอิ่มเจ้าของแล้วก็
Oh yeah,
ให้ลูกให้ผัว
that's probably
เฮาเฮ็ดไว้แล้วแต่เฮาสิคิดเอาดอกพี่น้องว่า เท่าใดเท่าใดแพ็คเป็นแบบนี้ไว้พี่น้องแล้วก็เอาไปเข้าช่องฟรีซ มันก็บ่โดนเด้ค่ะมาอุ่นเอาคาวเดียว หมูไก่อิหยังก็ส่วนมากแช่แข็งก็ขอโทษพี่น้องเสียงดังจักหน่อย เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อ อันนี้ให้ฟังพี่น้องเพราะว่าชีวิตต่างแดน สิกินอิหยังสดๆสิบ่ค่อยมีปานใดพี่น้องแม้กระทั่งผักก็แช่ บักพงบักพริกคือกันเด้บักพริกสดนี่ กินบ่ทันพี่น้อง กินบ่ทันดอกแช่แข็งเบิดนั่นล่ะบักพริกแห้งส่วนมากกินพริกแห้ง นี่ซันก็สิเฮ็ดแบบ ไว้แบบนี้พี่น้องมันบ่มีถุงซีลอันนี้ดอกอันเจ้าของเอาไว้ลาบ เอาไว้ผัดกะเพราแหน่คันแฟนเพิ่นสิกิน เพิ่นก็ เอาออกมาก่อนเพิ่นสิถามว่ากินหยังอันนี้อิหยังมื้อนี้เพิ่นก็สิถามบางทีก็กินไผกินมันแล้วแต่บ่ยากพี่น้อง กับแฟนเป็นคนแบบง่ายๆคือกันได้แฟนคนง่ายๆอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดกินของเพิ่นฝรั่ง บ่ได้พิถีพิถันมาก เวลาเขาเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> คนไทยเฮานี่ ส่วนมากโอ๊ยเดี๋ยวก็ตีจางเดี๋ยวก็ตีเข้มอยู่หั่นส่วนมากฝรั่งเพิ่นจะ พริกไทย ผสมเกลือพี่น้อง เห็นบ่ แพ็คไว้แบบนี้งามๆเราเอาไปแช่ช่องฟรีซพี่น้องเวลาเฮาสิเอาออกมากินจั่งซี้ เฮาก็จั่งเอาออกมาคราวเดียวนั่นล่ะส่วนมากซันสิเฮ็ดผัดกะเพราไว้ ผัดกะเพรา ไว้เอาไว้ค่ะใส่กล่องบางทีก็แช่ใส่กล่องไว้กะว่าเป็นอาทิตย์จั่งซี้น่ะนะ เบิดอาทิตย์หนึ่งซันก็เฮ็ดแนวใหม่อันนี้ไว้ ผัดกะเพราลาบหมูใส่กล่องไว้ก็กินได้อยู่เด้พี่น้อง อันนี้หมู แล้วล่ะพี่น้อง อันนี้แล้วสิเป็นเนื้อบด มาบอกให้สู่กันฟังพี่น้องจ๋าเสียงดัง เสียงดังเนาะพี่น้อง ชีวิตต่างแดนมันก็บางคนเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิได้กินดีอิหยังปานใดเด้พี่น้องเพราะว่ามันแพง มันก็ หมูบดผสม เนื้อบด บ่แม่น สิมีหมูอยู่ 20% นอกนั้นเป็นเนื้อ กิโล 2 กิโลกว่า กิโลหนึ่งตก 189 โครน มันเป็นของเนื้อสเวน หมูสเวนนี่ หมูกับงัวพี่น้อง 2 กิโล สองสามร้อยสี่ โอ้ย ก็สี่ 300 300 โครนพี่น้อง 300 โครน สามสามเป็นเก้า 900 กับ 1,000 บาท 1,000 บาทบ้านเฮา เงินเฮามันก็ลงเนาะ ก็จักเฮ็ดจั่งใดก็ต้องกิน ก็บ่แม่นว่าสิประหยัดมากพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าประหยัดอีหลีอีหลอนี่ดอก ก็กินอยู่ ของอยากของกินพี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดได้ ชีวิตคน บ่แม่นว่าได้ผัวฝรั่งก็สิได้ผัวรวยสู่ผู้สู่คน บางคนเพิ่นก็บ่ได้ผัวรวยคือกัน ผัวก็ขี้ถี่ก็มี บางคนเพิ่นก็ได้ผัวบ่รวย แต่ว่าเพิ่นหาไปนำกัน เพิ่นก็ฮู้จักสร้างจักหยัง เพิ่นก็มั่งก็มี บางคนได้ผัวจน แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้จักทำการทำงานหาเก็บนำกัน เพิ่นก็รวยพี่น้อง บางคนผัวรวยว่าซั่น บ่ได้ให้เฮา ยังให้เฮาไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ก็คือเก่า คนเฮามันบ่คือกัน บางคนเพิ่นได้ผัวรวย ผัวเพิ่นก็ให้อยู่บ้านอยู่ช่อง วาสนาของเพิ่น บางคนก็ได้ผัวบ่ดี ก็หาใหม่ล่ะตั๊วเนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> มาจ่มให้กันฟังพี่น้อง อย่าไปกดดันชีวิตพี่น้อง ก็คิดว่าผู้ชายคนนั้น ฝรั่ง เฮาเว้าฝรั่ง ผู้ชายคนนั้นบ่เอาเปรียบเฮาจั่งซี้ ถอยออกเลยพี่น้อง บ่ต้องไปฝืนมัน ซันสิเอาไปแช่แล้วเด้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดคลิปหยังทักมาได้เลยค่ะ สิสามารถเฮ็ดให้ได้ พี่น้องจ๋า ขอขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า